พวกเธอดูให้ดี นี่แหละฝีมือการทำอาหารของเชฟระดับ ห้า ดาว ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆหรอกนะ
เมื่อสุดยอดเชฟสาว ได้รับข้อเสนอจากเสียงปริศนา
โลกที่ตรงข้ามกับโลกใบเดิม โลกที่ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง โลกคู่ขนาน
เพื่อให้ได้พบเจอกับสิ่งที่เธอโหยหามาโดยตลอด
ลูกเนี่ยนะจะขายของ
เห็นแบบนี้หนูก็ทำอาหารอร่อยนะแม่
ทำให้เธอต้องพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดที่สุดในชีวิต
แม่ไม่เคยรู้ว่าลูกทำอาหารเป็นด้วย
พร้อมกับความท้าทายอีกมากมาย เส้นทางการเป็นสุดยอดเชฟของเธอ จึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ก็เอาสิ ถ้าทำเสียของเดี๋ยวแม่จะตีก้นให้
เธอเนี่ยนะ จะเข้าแข่งขันทำอาหารในรายการเชฟชิงแสนนะ เชิญเลยค่ะคุณลูกค้า รับรองไม่ผิดหวัง
แม่ครัวสาวยอดนักปรุง ติดตามรับฟังนิยายเสียง แม่ครัวสาวยอดนักปรุงได้ที่ YouTube Channel Story at Night ทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง
ทานให้อร่อยนะคะ